สวัสดีค่ะนักเรียนเป็นไงบ้างคะ ทำข้อสอบก่อนเรียนกันได้ไหมคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนการละเล่นพื้นบ้านของไทยกันก่อนนะคะแต่ก่อนอื่นนักเรียนต้องทราบประวัติความเป็นมาหรือที่มาของการละเล่นพื้นบ้านของไทยก่อนนะคะ ที่มาและความสำคัญของการละเล่นพื้นบ้านของไทย การละเล่นของไทยในสมัยก่อนนั้นมีวิธีการเล่นที่สนุกสนานการละเล่นของเด็กไทยในสมัยก่อนได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษอาทิเช่นลีลีข้าวสารหมากเก็บ และอีกมากมาย บางประเภทก็มีบทร้องมีท่าทางประกอบ ข้อตกลงในการเล่นของแต่ละท้องถิ่น บางครั้งก็เล่นเพื่อการแข่งขัน เล่นเพื่อความสนุกสนาน การละเล่นของไทยนี้ เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คนไทยสมัยก่อนมีความสนุก มีความสุขนะคะแต่ปัจจุบันสังคมมีการเปลี่ยนแปลงทำให้การละเล่นพื้นบ้านของไทยนี้เลือนหายไป จึงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่คนไทยสมัยนี้น้อยมากนักที่จะรู้จักถึงวิธีการเล่นดังนั้นเราควรสนใจเรื่องการละเล่นพื้นบ้านของไทยเพื่ออนุรักษ์และสืบทอดการละเล่นของไทยให้รู้จักกันอย่างแพร่หลายในสังคมปัจจุบัน การละเล่นพื้นบ้านของไทยมีความสัมพันธ์กับการดำรงชีวิตของคนไทยอย่างไร เพราะการละเล่นของเด็กไทยส่วนมากจะสะท้อนให้เห็นถึงอาชีพ ความสัมพันธ์ของคนในชุมชน ขนบธรรมเนียมประเพณีของคนในท้องถิ่นที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ให้คงอยู่ตลอดไป การละเล่นพื้นบ้านของไทยเพื่อความบันเทิง และยังสะท้อนถึงการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพของคนไทยเช่น การละเล่นงูกินหาง การละเล่นงูกินหางนี้ก็แสดงถึงความรักความผูกพันของพ่อแม่ลูก การละเล่นลีลีข้าวสารแสดงถึงอาชีพเกี่ยวกับการทำนา การเล่นเดินกะลา แสดงถึงการนำวัสดุจากธรรมชาตินั้นมาประดิษฐ์เป็นของเล่นเป็นของใช้นะคะที่รุ่นปู่ย่าตายายนั้นประดิษฐ์ให้เด็กได้เล่นกัน การเล่นตีจับ แสดงถึงความมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นการช่วยกันของเพื่อนในกลุ่มนะคะ ประเพณีค่านิยมและความเชื่อของสังคมนั้นๆยังจะก่อคุณค่าแก่การเล่นและก็ผู้เฝ้าดูนะคะในด้านการผ่อนคลายอารมณ์ความเครียด เสริมสร้างพลังกายให้แข็งแรง ฝึกความคิดความเข้าใจการแก้ปัญหานอกจากนี้แล้วยังก่อให้เกิดระเบียบวินัยเกิดความยอมรับกฎเกณฑ์ของสังคม สร้างสรรค์ความเป็นญาติมิตรขึ้นในชุมชน ทำให้สังคมเกิดความเข้มแข็ง จนก่อเป็นความดีงามเป็นเป้าหมายสูงสุดแห่งชีวิต ต่อไปนี้นะคะครูจะให้นักเรียนชมคลิปวิดีโอการละเล่นพื้นบ้านของไทยตามลิงก์ที่ครูกำหนดให้เลยนะคะ และนักเรียนจะรู้ว่าการ ละเล่นพื้นบ้านของไทยนั้นมีความสนุกสนานมากแค่ไหนนะคะ ลองไปชมกันเลยนะคะ